ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ รวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวกนะครับ 0.07% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 0.01% แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดลบ 0.20% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับผมปิดตัวเข้าสู่แดนบวกเล็กน้อยในวันศุกร์โดยการปรับตัวขึ้นของหุ้นกลุ่มพลังงานและก็กลุ่มปลอดภัยได้ช่วยชดเชยการร่วงลงของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี ขณะที่นักลงทุนนั้นก็มุ่งความสนใจไปที่การแถลงสุนทรพจน์ของนายเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์นี้ครับทุกท่าน ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับปรับตัวลงในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นภาพรวมหลังจากที่มีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐทำให้นักลงทุนเนี่ยหมดหวังเลยเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ย และก็ได้ดันอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น ดัชนีแสดงถึงความผันผวนนะครับนั่นถือว่าตัว VIX Index ของเราเนี่ยนะครับพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบเกือบ 3 เดือนเลย ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงความวิตกกังวลที่เพิ่มขึ้นของนักลงทุนครับ ขณะที่เครื่องมือ Fed Watch 2 ของทาง CME Group นะฮะก็มีการบ่งชี้ว่าบรรดาเทรดเดอร์ตอนนี้นะครับคาดว่ามีโอกาสเกือบ 90% เลยที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ย ไว้ที่ระดับปัจจุบันในการประชุมเดือนกันยายนครับทุกท่าน แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ครับ แม้ว่าความคาดหวังการคงอัตราดอกเบี้ยจะยังคงอยู่นั้นแต่มันก็กลับไม่ได้เป็นผลดีให้กับราคาทองเราเลยรวมไปถึงตลาดหุ้น ถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับก็ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่ามันเกิดจากสิ่งที่ตลาดคาดหวังว่าเฟดน่าจะคงดอกเบี้ยจริง แต่จะคงดอกเบี้ยยาวนานกว่าเดิมนั่นเองครับก็เลยทำให้ราคาทองคำแล้วก็ในส่วนของตัวดัชนีหุ้นไม่สามารถที่จะฟื้นได้ครับต่อมาเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะคุณผู้ชมนะราคาน้ำมันดิบนั้นนะครับก็สามารถปิดตัวนะครับเข้าสู่แดนบวกกันไปได้ครับนั่นสุดครับประมาณ 86 เซนต์ด้วยกันจากแนวโน้มอุปทานตึงตัว สัญญาน้ำมันดิบ West Texas WTI ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดบวกในวันศุกร์โดยได้รับแรงหนุนจากภาวะตลาดน้ำมันที่ตึงตัว แต่ว่าราคาน้ำมันดิบนั้นก็ปรับตัวลงเป็นสัปดาห์แรกเลยนะครับในรอบ 8 สัปดาห์เนื่องจากนักลงทุนยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศจีน และก็ราคานั้นถูกกดดันจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่เพิ่มขึ้น รวมไปถึงการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐครับนักลงทุนครับตัวนี้เป็นข่าวเกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันส่วนราคาทองคำของเรานะครับคุณผู้ชมเหมือนเดิมเลยนะครับนักลงทุนครับ แต่ สำนักข่าวรายงานนะว่าถ้าเป็นตัวราคาทองฟิวเจอร์ปิดบวกนะครับบวกประมาณ 1.3 เหรียญหลังดอลลาร์แล้วก็ยิวนะครับผมมีการชะลอกำลังไปครับนี่คือสถานการณ์ทั้งหมดในคืนวันศุกร์ครับทุกท่านขอบพระคุณครับ